อร่อยมากเลยเนาะ
อร่อย
อร่อย อร่อย
กินข้าวด้วยอันบักด้วย
กินข้าวด้วยแล้วก็กินผักด้วยเนาะจะได้แข็งแรงเนาะค่ะตอนนี้กำลังจะ ปลูกดอกกุหลาบนะคะ ซื้อดอกกุหลาบเลื้อยมา2ต้นนะคะ ก็กำลังจะหาที่ให้ดอกกุหลาบนะคะ ตอนนี้ก็คือ จะ เอาอิฐออกนะคะ เอาอิฐออกเพราะว่าจะให้กุหลาบมันเลื้อยตรงนี้ค่ะ ตรงรั้วตรงนี้นะคะ ให้มันเลื้อย สวยงามตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ดอกกุหลาบมูซื้อมาวันนี้3ต้นนะคะ ต้นละ25ยูโรนะคะ ก็จะเป็นดอกกุหลาบ อันนี้คือดอกกุหลาบเลื้อยนะคะ เป็นสี ขาว ถ้าบานแล้วมันจะเป็นสีขาวนะ แต่ในภาพมันเป็นสีนี้นะคะ เป็นออกสีโอรสนะคะ ออกสีโอรส แล้วก็ อันนี้ก็เป็นกุหลาบเลื้อยอีกเช่นกันนะคะ อันนี้เป็น สีส้มนะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งจะไม่ใช่กุหลาบเลื้อยนะคะ แต่ว่าเป็นกุหลาบที่แบบมีกลิ่นหอมมากเลยนะคะ คือทั้ง3ต้นที่ซื้อมานี่คือหอมทุกต้นเลยนะคะ ต้นนี้ก็หอมแต่ว่าไม่ใช่กุหลาบเลื้อย หอมมาก กุหลาบต้นนี้นะคะ หอมมากเลยนะคะมูจะเอามาปลูกตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือที่ที่มูเคยปลูกผักนะคะ ตอนนี้คือไม่ปลูกผักแล้วนะคะ จะปลูกกุหลาบนะคะ ก็หาพื้นที่ให้กุหลาบนะคะ แล้วก็ จะปลูกข้างๆกับดอกกุหลาบที่ต้นที่มนให้มานะคะ เป็นสีแดงซึ่งต้นที่มนให้มาก็มีกลิ่นหอมมากๆเหมือนกันค่ะ
Special ground. The tulips.
อันนี้ก็คือเป็นปุ๋ยพิเศษนะคะ ที่แบบใช้สำหรับปลูกดอกกุหลาบโดยเฉพาะนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากุหลาบพันธุ์อะไรนี่ทำไมมันหอมจังเลย ชื่อกุหลาบพันธุ์นี้ก็มีชื่อว่า โรซากาเบียล หอมมาก
Dat is mama.
บางสีก็ไม่หอมนะคะมูเคยไปดมสายพันธุ์เดียวกันแต่บางสีก็ไม่หอม ต้องไปเลือกเอาสีที่มันต้นที่มันหอมหอม อันนี้คือหอมมาก
Ja, zit precies op een stapsteen daar. Deze steen, die.
พ่อบ้านปลูกกุหลาบ ชอบอะไรขอแค่บอกนะคะ เอ็ดดี้จัดให้นะคะ แต่ว่ามูจ่ายเองนะทุกคน จ่ายเองสำหรับปีนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับกุหลาบเนาะ มีทั้งหมดตอนนี้มี5ต้นแล้วนะคะ เอาไม่ใช่มี6ต้น1 2 3 4 6ต้นนะคะสำหรับปีนี้มุกก็พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวปีหน้าก็ค่อยว่ากันอีกทีนะ เพราะว่า3ต้นที่ซื้อมาเนี่ยก็ต้นละ25 ยูโรแต่ว่าได้ส่วนลดนะคะ ส่วนลด18 ยูโรนะคะ ต้องขุดเพิ่มเพราะว่ามันยังลึกไม่พอนะคะ ลองดู ก่อน
Prik.
เห็นไหม ดีขึ้น ดีขึ้นนะ ต้องหาเชือกมาผูก ต้นสายพันธุ์นี้ ก็ โตประมาณ125 เซนนะคะ ความสูง แต่ว่าต้นที่มนให้มานั้น น่าจะเป็นพันธุ์ที่เล็กกว่า น่าจะประมาณ 80-90 เซนนะคะ This is sun.
Huh?
Sun.
Ja.
มันเป็นดินทรายมันจะปลูกได้ไหมเนี่ย มากันเจอโต๊ะ
Alles gaat erin, hè?
เอามา
Ja.
เทใส่หมดเลยค่ะเอ็ดดี้บอก ใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะคะ
Dat is niet lekker. Ik heb een beetje, de bak trekken.
Ja. ไป ดึงออก ค่ะวันนี้มุจะมาทำแกงเขียวหวานไก่ใส่มะเขือเปราะนะคะ นี่ค่ะเป็นมะเขือเปราะแช่แข็งนะคะ ที่มุสั่งมานะคะ สั่งมาก่อนที่จะไปเดนมาร์กนะคะ เพราะว่ามุสั่งไปเป็น มุสั่งไปฝากมนนะคะ ที่เดนมาร์กแล้วก็บางส่วนมุก็เอามาหั่นแล้วก็แช่ช่องฟิตไว้นะคะ ลูกัสบอกว่าอยากจะทานแกงเขียวหวานเหมือนตอนที่ทานอยู่ที่เดนมาร์กนะคะ เพราะว่าตอนที่เราไปเดนมาร์กก็เราก็ได้ทำแกงเขียวหวานนะคะ แต่ว่าวันนั้นน่ะแกงเผ็ดไปนิดนึงนะคะ ลูกัส กินไปแล้วก็เผ็ดไปแต่ว่าวันนั้นมูไม่ได้อัดคลิปไว้นะคะ วันนี้มูก็เลยจะมาแก้มือจะมาแกงให้น้องลูกัสโดยใช้พริกแกงยี่ห้อนี้นะคะ ซึ่งพริกแกงยี่ห้อนี้มันจะไม่เผ็ดนะคะ เป็นของคนไทยเรานี่แหละค่ะ เป็นยี่ห้อของไทยเราแต่ว่าเขาก็ได้แบบทำมาเพื่อฝรั่งเนาะเพราะว่าเขาขาย อยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตฝรั่งนะคะ มันจะไม่เผ็ดแต่ว่าความเข้มข้น ก็เราสามารถใส่เยอะใส่น้อยได้ตามชอบเลยนะคะ ใส่กะทิแล้วก็จะใส่พริกแกงลงไปนะคะมูก็จะใส่เป็น2ช้อนเลยนะคะ เพราะว่า เพื่อความเข้มข้นนะคะ ใส่อกไก่ลงไปค่ะ ค่ะพอไก่เริ่มสุกนะคะ ก็จะ เพิ่มน้ำกะทิลงไปนะคะ วันนี้จะแบบ เข้มข้นกะทิเน้นๆเลยนะคะ วันนี้ เพิ่มน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะใส่มะเขือเปราะแช่แข็งลงไปเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ปิดเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใส่โหระพาลงไปนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงเขียวหวานหม้อใหญ่เลยนะคะ วันนี้ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้วนะคะ วันนี้อาหารเย็นของเราก็คือแกงเขียวหวานไก่นะคะ แล้วก็ มีผัดเปรี้ยวหวานด้วยค่ะ วันนี้เมนูพี่ลูกัสขอมานะคะ อร่อยถูกใจไหมลูก แต่ลูกัสบอกว่า ไม่ทานมะเขือนะคะ ชิมมะเขือแล้วไม่ชอบ ก็เลยทานข้าวกับ น้ำแกงแล้วก็ไก่นะคะ ไม่เผ็ดเนาะลูกัส ไม่เผ็ดเลย แต่ว่ารสชาติเข้มข้น อันนั้นมะเขือนะลูก ไม่เอาก็ไม่ต้อง ใช้ช้อนง่ายกว่าเห็นไหม เมื่อกี้ ใช้ส้อมตักข้าวมันก็ ไม่ค่อยถนัดเนาะ
อืม
อร่อยมากเลยเนาะ
อร่อย
อร่อย อร่อย วันนั้นที่ไปกินกับป้ามนน่ะ ลูกัสก็อยากกินนะ แต่ลองชิมแล้วคือเผ็ดมาก ขนาดเผ็ดก็คือพยายามกินนะคะ เพราะว่าแอนย่ากับฟายานะคะ เขาก็กินกัน ลูกัสก็อยากกินตามเขานะ พอกินแล้วก็คือแบบลูกัสก็บอกว่าอร่อย แต่ว่าด้วยความที่ว่า มันเผ็ดนิดนึงสำหรับลูกัส
เอาไก่
แต่ว่า
มาม่าเอาไก่
เอาไก่ <laughs> โอ้ น้องลิซ่ากินอะไรลูก
เอาไก่
เอาไก่ ลิซ่ากินผัดเปรี้ยวหวานไก่ค่ะ นี่เดี๋ยวตักไก่เพิ่มให้นะคะ
เอาเมาเอาเมา
เอาไก่หมดเลยเหรอ เมนูนี้ของลิซ่าเลย ยกให้ลิซ่าเลยเมนูนี้ เอากินก่อนแล้ว
ไม่เอาปาก
ผักก็ต้องกินด้วยค่ะ ผักก็ต้องกินด้วยนะ ไม่กินผักไม่ได้นะ อ่ะ กินดีๆ นั่งกินดีๆ
Ik can go joy and go joy.
กินข้าวด้วยแล้วก็กินผักด้วยเนาะจะได้แข็งแรงเนาะจะได้โตโตเป็นผู้หญิงสวย
Ik kan niet groot.
ย่าลิซ่าต้องโตโตโตตัวโตลิซ่าต้องตัวโตกว่ามาม่าอีกลิซ่าต้องสูงกว่ามาม่าอีกนะ
Nee.
เอาลิซ่าไม่อยากจะโตเหรอ หืมเอาใช้ช้อนที่ตรงนี้นี่ใช้ช้อนตักข้าวลองกินข้าวให้ดูสิข้าวมันอร่อยไหมข้าวกินดูโอ้ไก่กับข้าว
Mama, groentje is eraf. Proberen.
ลูกัสจะเอาผักผัดเปรี้ยวหวานด้วยลูกัสกิน <laughs> กินไก่กับนะ
I love this.
ข้าวยังไม่หมดอ่ะอันนี้ก็คือผัดเปรี้ยวหวานมีแตงกวามีพริกหยวกมีอะไรนะ
Eén schepje nog, met kip, heel veel.
มีโฟกิฟ
Ja.
เอา <laughs> แล้วก็มี
Pak, pak. Niet Pak, pak.
หัวหอมใหญ่อ่ะเอานี่อีก เ
No.
อาข้าวเพิ่ม
Yes, koude Turk.
เอาข้าวอีก
Je hebt gelijk.
เพิ่มข้าวอีกข้าวยังไม่หมดเลยนะ
Moeten we gewoon...
<laughs> จะกินหมดเหรอ
Nee, nee, laat liggen, laat liggen.
เอาไว้นี่เดี๋ยวแม่กินเอง ลูก
Op, op.
เดี๋ยวเอาใส่จานให้มามาเอาใส่จานให้แม่เอามะเขือใส่นี่เพราะว่าแม่ชอบมะเขือแม่ไม่เน้นไก่แม่เน้นมะเขือ
Hou je van dit?
เนี่ย
Echt. Oh, dat geloof ik heel erg.
ป้าปาอร่อยไหมป้าปา
อร่อย
อร่อย
Krab.
ไม่เผ็ดเนาะนี่สไปซี่
Soep.
ค่ะคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวรับประทานอาหารต่อนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอีสานฮอลแลนด์ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ
Bye bye.
Bye bye.
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณแม่ที่ทำแกงเขียวขอบคุณแม่ที่ทำแกงเขียวหวาน
ครับ ขอบคุณครับ
Is jaloers.
เอาขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ